สำหรับคนชอบรถที่เป็นแนว custom งานนี้บอกเลยพลาดไม่ได้ เฮ้ย นี่มันอะไรครับเนี่ย bye bye ด้วย เห็นอย่างเงี้ยไม่ได้เลยเราต้องต้องไหลเข้าไปรถเลยกูไม่สนหรอก
รถเลยกูไม่สนหรอก
เฮ้ย เอาอีกแล้ว มันเหมือนมีแรงดึงดูด แล้วตอนนี้ยังขี่ custom อยู่ไหม
ขี่ custom ครับ
เอามาไหมวันนี้
วันนี้ไม่ได้เอา custom มา
ใครนะ เอาเหรอ พาเที่ยว อ๋อ นี่ก็พ่อพาเที่ยว
พ่อพ่อพาเที่ยวด้วยเด็ก
นี่พ่อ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 เออ สนับสนุนรายการโดย ศูนย์บริการและจำหน่ายรถ Point Harley Davidson of ขอนแก่น ดูให้ครบจบที่ Point สวัสดีครับ วันนี้เราแวะมางาน HOTROD ซึ่งจัดเป็นครั้งที่สี่ เป็นงานรวมพลของคนที่ชื่นชอบรถที่ไม่ใช่เป็นรถธรรมดา แต่มันเป็นการฉีกแนวของการแต่งรถ ก็คือการเอารถวินเทจเอ่ย หรือแม้กระทั่งรถใหม่ๆ มาแต่งมา modify ทั้งความแรงและความแปลกตา เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเข้าไปชมด้านในงาน แล้วจะเห็นเองว่า HOTROD คืออะไร ตามมาครับ โอเค นี่อีกดวง Fastback อีกแล้ว เป็นรถที่ผมชอบมากเลยนะ คันนี้แต่งแบบโหอย่างรถใหม่เลยอะเรามาดูถึงผ่านรถยนต์แล้วเรามาดูมอเตอร์ไซค์ที่เข้าประกวดกัน บอกเลยนี่สารพัดเลย อันนี้เป็น ที พี หกห้าศูนย์ แล้วก็อย่างนี้ก็เป็นสูบคู่ แม้กระทั่งอันนี้ street ก็มีเป็นรถที่เอามาแต่ง custom อันนี้แนวแนวรถญี่ปุ่นนะ อาจจะแยกกันระหว่างเป็น อเมริกันกับญี่ปุ่น บอกเลยสวยมาก สำหรับคนชอบรถที่เป็นแนว custom งานนี้บอกเลยพลาดไม่ได้ นี่ hot rod มันต้องอย่างนี้ นอกจากดูรถแล้ว เดี๋ยวพามาพบกับคนที่มาออกบูธดีกว่าว่าวันนี้เขามาทำอะไรทำไมถึงมาออกบูธมาขายของหรือมาปาร์ตี้ยังไง มาสัมภาษณ์กับคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบ hot rod กันแล้วกัน Hot Rod นิยามของคำนี้ที่เราได้ยินกันมาหรือเข้าใจกันไปได้หลายอย่าง แต่แน่นอนว่ารถสไตล์ Hot Rod นั้นเริ่มมาจากอเมริกา ก็คือการนำรถอเมริกันมาแต่ง แต่ปัจจุบันเท่าที่เห็น Hot Rod ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องของรถ แต่มันกลายเป็นเรื่องของคนที่มีความแตกต่างทั้งเรื่องของไลฟ์สไตล์ไปด้วย ที่มาที่ไปหรือประวัติของรถ Hot Rod เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรวบรวมประวัติแล้วมาเล่าให้ฟัง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้เพื่อไม่พลาดคลิปหน้า ส่วนวันนี้ผมจะพามาชมรถสวยๆในงาน รวมถึงผู้คนที่มีไลฟ์สไตล์เท่ๆที่มางาน Hot Rod กันก่อนครับ ผมชอบนะรถแบบแต่ง custom อะไรเงี้ย แต่ว่า เราเป็นคนขี่รถไง รถแต่งบางทีก็ ขี่เช้าโก้เย็นแก้ การที่เราจะขี่ออกแบบต่างจังหวัดหรือออกอะไรเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมนะครับ ด้วยทั้งรูปทรงทั้งกับการที่รถมันไม่ได้ทำมาเพื่อการขับขี่แต่มันมาทำไว้โชว์หรือขี่อยู่เล่นๆหล่อๆในเมืองเงี้ยโอเค แต่ถ้าเกิดว่าจะขี่แบบจริงๆจังๆต่างจังหวัดต่างจังหวัดอะไรเงี้ยอาจจะไม่ไหวนะ นานๆทีก็ได้อยู่แหละ แต่มันก็ต้องเป็นกลุ่มคนที่ประเภทเดียวกันที่ชอบรถแบบนี้ เวลาไปก็ต้องเข้าใจกันว่ารถแบบนี้มันต้องมีการซ่อมมีอะไรระหว่างทางอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าไปด้วยกันมันก็จะมีทีมช่างรวมถึงรถ service ที่แบบว่าดูแลในการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเออซ่อมระหว่างทางเอาซ่อมปุ๊บก็กินเบียร์ปั๊บอะไรอย่างเงี้ยเออ เฮ้ย
何？お前はもう死んでいる。
นี่มันอะไรครับเนี่ย bye bye ด้วย อันนี้บูธอะไรครับ
ครับเฮาค่ะ
เป็นรถยี่ห้อหรือรุ่น
Honda ค่ะ Honda Dash หนึ่งสองห้า แล้วก็ Honda Rebel ค่ะ
เปิดจองในงานนี้เลยไหม
เออถ้าสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่เพจครับเฮาค่ะ
ขับเฮาโอเค เห็นอย่างเงี้ยไม่ได้เลยต้องต้องไหลเข้าไปรถเลยกูไม่สนหรอก
รถเลยกูไม่สนหรอก
เฮ้ยเอาอีกแล้ว มันเหมือนมีแรงดึงดูด ไม่รู้จะสัมภาษณ์ดีหรือเปล่าขอสักหน่อยอ่ะอ๋ออันนี้ของ K Speed เหรอ K Speed เป็นสำนักแต่งรถนะครับที่เอารถมาโชว์หน้าขี่ที่ผายเลย รถนะรถรถเอ้าเอ้ามองโกมองโก อันนี้อันนี้อันนี้เอ้ย
Directions. Obey what I say, don't complain, I don't wanna hear questions. Follow my lead, time to fall to your knees. It's an order, it's not a suggestion.
โซนนี้ก็จะเป็นโซนของการออกบูธบูธเนี่ยก็จะมีทั้งการขายของอะไรเอ่ยมือสองเสื้อผ้าในแนวเมื่อวานเราพาไปดูฮอกแล้ววันนี้เราก็พามาดูอีกไลฟ์สไตล์หนึ่งซึ่งไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของคนฮาร์เลย์โดยเฉพาะเป็นไลฟ์สไตล์ของคนที่ชอบแต่งรถนะครับชอบความเท่ความแหวกแนวอะไรแบบเนี้ยอ่าเขาก็จะมาในแนวนี้ในแนวออกแนว hot rod
Whatever you say, go. Nobody needs to know. Whatever you say, go. I'm under your control.
แม้กระทั่งกลุ่ม worldwide อย่าง Bandidos เอ็ม ซี ก็มาออกบูธนี่เลยเจออันนี้อะไรตกลงพี่ตันอยู่โดสเหรอ
ไม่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 ผมอยู่
อ๋อเพื่อนกันอ้าวสวัสดีพี่กุ๊ก
ผมอยู่ ผมเป็น
อันนี้โดส
หัวหน้าซอยโลกี
ซอยโลกีไหนมีโลกีตรงไหน
อันนี้อันนี้ครับโลกีพี่กำลังเริ่มเข้าสู่ความอัปรีย์แล้วพี่เดินเข้ามาเนี่ย
เอาเหรอ เอาชิบหายแล้วถอยออกไม่ทันแล้วไม่เป็นไรเราชอบอาจารย์เหนือสวัสดีครับนี่อาจารย์เหนือ
สวัสดีครับ
บอกเลยว่าสุดยอดของฮาร์เลย์เมืองไทยต้องคนนี้
วันนี้เสียงไม่ค่อยมี
เมื่อคืนเต็มไปหน่อยอันนี้อาจารย์เหนือออกออกบูธเหรออันนี้คือ Chikadee เป็นกลุ่มคนที่มีความ chic chic chopper style เอารถมาโชว์เหรอแล้วขายของด้วยไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้ขาย
แจก
แจกอย่างเดียวดูดิเรามาเฉยๆเราก็ได้ของกลับโอเคเฮ้ยโอ้โหแจกเงินด้วยอ่ะเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้รวยตายห่าเลยเราไปซื้ออะไรได้ไหมเนี่ยวันนี้ผมพามาเจอกับ biker ตัวจริงโทษนะครับชื่ออะไรครับ
ผมหน่องครับพี่
หน่องน้องหน่องอยู่ที่ไหน
ถ้า ถ้าเพื่อนๆเรียกเรียกจู
เล็กทำไมเล็กอยู่อ่ะ
ฉายาหน่อยพี่
อ๋อฉายาเหรอ
วงการอยู่เชียงใหม่ครับพี่
อยู่เชียงใหม่เหรอวันนี้คือขี่คันนี้มามากับใคร
มาคนเดียวคันเดียว
คนเดียวด้วย custom bike มาคนเดียวจากเชียงใหม่
เดี๋ยวจะไปงานวินเทจต่อวันที่สิบสามครับ
อ้าวแล้วแล้วระหว่างนี้ระหว่างนี้
ผมจะไปพัทยา
เอาไปพัทยา
ไปหาน้าหาญาติ แล้วก็พักที่นั่นแล้วก็เดี๋ยวขี่ไป
อ๋อ แล้วไม่ทำงานทำการ
เมืองกาญก็ทำพี่แต่ว่าเรา
<laughs>
เราเตรียมเตรียมการจะมาเป็นเดือนเดือนเราอยากมาเที่ยวครับ
อ่ะ อยากมาเที่ยว
ก็เก็บเงิน
อ่าเมื่อกี้ผมเดินมาดูคันนี้แล้วรอบหนึ่งนะผมมาดูกระเป๋าของเขาเนี่ยเขามัดเนี่ยแล้วผมชอบมากเลยเรามาเดฟใช้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นกระเป๋าของ
เป็นกระเป๋าทหารของฝรั่งเศสครับ
แล้วก็นี่คือเสื้อผ้า
ใช่ครับ
มากี่อ่ะสองอาทิตย์สามอาทิตย์
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
แล้วเสื้อผ้ามีแค่นี้
ครับใส่ก็ซักเอาอะไรเองสามวันซักทีนึง
สาม นี่ real biker real biker อันนี้ก็จะมีน้ำมันเครื่องเปิดได้ไหมเปิดได้ไหมอ๋อมีแกลลอนน้ำมันก็คือไว้สำหรับใส่เบนซินเพราะว่าเขาเป็น custom แล้วก็ถัง porter ใช่ไหมตัวนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวเผื่ออยู่ในป่าในเขาน้ำมันหมดหาปั๊มไม่ได้เราก็มีน้ำมันสำรองตัวนี้
ใช่ครับ
เราเป็นรถเดิมแล้วเรามาแต่งใช่ไหม
โอลูชั่นเลยครับ Springer Softail เลยครับ
เอาสปริงเกอร์มาทำเลยสวยงามมากเลยพี่ชอบคันนี้มากเลยเออนี่คือสไตล์ของ Easy Rider Biker ตัวจริงไงขอบคุณน้องหน่องมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธเอพี่วอย ไหนไหนตัวไหน เหรอ ไอเหวอยู่ไหนไอเหวเฮ้ยนี่น้องเหวหล่อมากแต่จังไรด้วยเหวบอกหน่อยเอพี่บอยคืออะไร
เป็นผู้ชายรักสนุก
สนุกทำไมถึงเป็นเอพิวบอยไม่เป็นเดือนอื่นต้องเป็นเดือนเอพิว
แต่ชื่อนั้นชื่อ April Fool Day แล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ผมก็เป็น part ผู้ชายขี่
เออไม่แล้วผมก็แบบ
อ่า
มอเตอร์ไซค์เออ
อ่า
เอาติ๊กเกอร์ร้านเขามาเขียนทับเล่นว่าบอยแล้ววันนั้นไปงานมอไซค์งานไหนไม่รู้หลายปีแล้วอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
ไอ้นี่
และเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่มีชื่อแก๊งไม่เข้าแต่ว่าก็เลยเขียน
ก็เลยเขียนไปเลย
April Fool Day Boy ก็เลยยดลดลดลงมา
ย่นลงมาเหลือเป็น April Boy อ๋อแล้วก็เป็นกลุ่มของคนที่ชอบดูสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำ
ไม่ใช่
เอาไม่ให้นะชอบรถมอเตอร์ไซค์
แบบที่แบบที่พี่ชอบอ่ะ
ผมชอบขอบคุณครับ คือกลุ่มคนที่เล่นรถวินเทจ
ใช่
นะแล้วก็เล่น custom bike อันนี้คือประธานนะประธานพี่ประเดช อันนี้หัวหน้าแก๊ง โอเคขอบคุณมากขอบคุณน้องหวีมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอ้อยู่กับเอพี่วอยเหรอ
ผมเพื่อนกับไอพี่บอยครับสนิทกัน
เป็นเพื่อนแล้วขี่รถกับเอพี่วอยด้วยป่ะ
ขี่บ้างครับบางที
ขี่บ้างแล้วตอนนี้ยังขี่ custom อยู่ไหม
ขี่ custom ครับ
แล้วมาไหมวันนี้
วันนี้ไม่ได้เอา custom มา
ใครนะ เอาเหรอ พาเที่ยวอ๋อนี่คือพ่อพาเที่ยว
พ่อพ่อพาเที่ยวด้วยเด็ก
นี่พ่อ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 เออโอเคขอบคุณน้องโอ้มากนะครับ
ๆได้เลยครับ
ครับ เวทีด้านนู้นเขาก็มีการประกาศรางวัลของผลการประกวดรถนะแล้วก็มีการประมูลของเราไปดูว่าประมูลอะไรอ้าว
เอาบริคุณสามพันเอาคอมมานเดอร์ครับผม
สามพันห้าอ้าว
สามพันห้ามาเออมา
เที่ยงขอให้มีสี่พันนะขอให้มีสี่พัน รอดแล้วกู แย่แล้วหกพันดีไหม อยู่นานกว่านี้เดี๋ยวเสียตังค์ น่าสนใจนะกับหมวกที่มัน special อย่างเงี้ย ห้าพันห้าร้อย หกพันเนี่ยไม่แพงเลยนะกับหมวกที่เป็น custom made แบบเนี้ยแล้วแถมว่าเขาเอาไปทำบุญด้วยนะตรงนี้โซนนี้ก็จะเป็นโซนของการนี่มีทั้ง paint หมวกเป็นงาน art นะครับ อันนี้ก็เป็น paint รูปเป็น airbrush นะครับที่นี่มันบอกแล้วงาน Hot Rod เป็นแหล่งรวมของคนที่เป็น art art มีความแหวกแนวส่วนใหญ่ถ้าเราเห็นเนี่ยรถทุกคันจะสวยหมดเลยเพราะเขาใช้ศิลปะเข้ามาใส่ในยานยนต์มันเลยออกมาเป็นนวัตกรรมหรือการแต่งรถที่สวยๆอย่างหมวกพวกนี้ ก็จะเห็นว่ามีแค่ใบเดียวใบต่อใบไม่ใช่เป็นหมวกที่แบบว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกอะไรแบบนั้นแต่เป็นหมวกที่ สร้างขึ้นมา paint ขึ้นมาเป็น custom ของใครของมันอ่านี่คือบูธของ Moon Eye ก็คือ Fat Boy Design กับ Moon Eye เดี๋ยวผมอ่ะมีคิวว่าจะเอารถไปให้ Fat Boy Design เขาทำอยู่ตอนนี้ก็รอให้ผ่านงานนี้ก่อนเพราะว่าเจ้าของอู่เขาค่อนข้างจะยุ่งเลยแหละช่วงนี้ และแล้วเราก็ถึงบูธสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดของงานคือระดับโลก custom concept ของเขาคืออยากใช้เงินเชิญทางนี้ซึ่ง เจ้าของก็คือพี่เอสระดับโลกนะชีวิตมันว่างไม่ใช่แค่ว่างนะตังมันเหลือเอารถโฟล์กเนี่ยมาเนี่ยอย่างเงี้ยคือ hot rod เนี่ยอย่างเงี้ย เอาโฟล์กเต่าที่เขาคลาสสิกคลาสสิกเนี่ยมาทำ เป็นแบบนี้อ่า ปิดท้ายรายการวันนี้จริงๆผมได้ทำการสัมภาษณ์พี่เอสเจ้าสำนักระดับโลก custom ไว้เยอะนะครับแต่ปรากฏว่าตำแหน่งที่ผมยืนสัมภาษณ์กันอยู่เสียงเพลงดังมากกลบเสียงไมค์เสียงที่พูดคุยกันหมดครั้งหน้าเราจะบุกไปบ้านพี่เอสกันเลยดีกว่าแล้วก็จะได้ไปเห็นรถสะสมของพี่เอสที่เรียกว่าบ้านแกเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ของรถโบราณรถวินเทจหรือรถ custom เลยก็ว่าได้บอกเลยว่าคนนี้ของจริงในวงการคนเล่นรถคนสะสมรถเนี่ยต้องรู้จักแกติดตามชมเร็วๆนี้ครับ